สวัสดีครับวันนี้พบเกม Naruto Blazing กับผมครับ Mister K ก็วันนี้ครับ มีอีเวนต์ใหม่มาครับ เป็นอีเวนต์ด่านครับ ที่ให้เราลงไปเล่น เก็บพวกแต้ม เก็บพวกเหรียญครับ เพื่อเอามาแลกรางวงรางวัลนะครับ ก็เป็นอีเวนต์ที่ค่อนข้างจะคุ้มนะครับ เพราะเราไปลงปุ๊บ เก็บลงเก็บเหรียญครับ แล้วก็มาแลกรางวัลค่อนข้างจะคุ้มนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเกมเกมเนี้ยผมอยากจะทำคลิปนู่นคลิปนี่นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี อ่า เพราะฉะนั้นครับผมก็จะทำพวกอีวงอีเวนต์สไตล์ประมาณนี้แล้วกันนะ อีเวนต์แล้วก็มีการเปิดกาชงกาชาแล้วกันนะครับ เพราะเกมเกมนี้ผมคิดว่าทุกคนแหละเกือบทุกคนครับ คงจะเล่นเก่งกว่าผมเยอะมากๆ เพราะผมก็เป็นผู้เล่นใหม่คนหนึ่งนะครับ โอเค ไปดูอีเวนต์กันเลยครับ อีเวนต์ครับอยู่หน้าที่สองครับอยู่หน้าที่สองอีเวนต์นั้นก็คืออีเวนต์ของ Looking Tactician นะครับอีเวนต์นี้เลย อีเวนต์นี้ครับก็มีเวลาอยู่ทั้งหมดก็เหลืออยู่ที่ สิบหก วันนะครับ สิบหก สิบเจ็ด วันนะครับ ก็ยังเหลืออีกยาวๆครับ เหลืออีกยาวๆครับ สิบหกถึงสิบเจ็ด วันเลย ก็ด่านด่านนะครับ ก็มีอยู่ สาม ความยากครับ A B C นะครับ ซึ่งอ่าด่านด่านนี้เราสามารถทำ quest นะครับทำ quest ครับเพื่อได้รับเพชรนะครับ ก็เพชรทั้งหมดครับที่คุณจะได้จากอีเวนต์นี้ครับ ก็ด่าน A ก็คือเก้า เม็ดครับ ด่าน B เก้า เม็ด ด่าน C เก้า เม็ดนะครับ ก็ทำ quest ก็ง่ายๆครับ แค่คุณจัดทีมครับ ทีมสีฟ้าทั้งทีม สีเขียวทั้งทีม แล้วก็สีแดงทั้งทีมนะครับ ซึ่งด่านอีเวนต์ด่านนี้ศัตรูจะเป็นสีเขียวนะครับศัตรูจะเป็นสีเขียว ถ้าต้องการจะชนะด่านนี้แบบง่ายๆนั้น แนะนำให้จัดทีมสีแดงนะครับ เพราะสีแดงนั้นจะโจมตีสีเขียวเข้าแรงมากๆเลยนะ ซึ่งด่านอีเวนต์ด่านนี้ครับ ถ้าคุณต้องการได้แต้มเยอะๆครับ หรือเหรียญเยอะๆเนี่ย แนะนำให้ลงกับเพื่อนนะครับ ลงกับเพื่อนหรือลงแบบ co-op ครับ ลงแบบออนไลน์ เพราะถ้าคุณลงกับผู้เล่นคนอื่นครับ หรือลงกับเพื่อนครับ คุณจะได้แต้มเพิ่มขึ้นอีก สามสิบ นะครับ อย่างเช่นคุณลงแบบ A ครับ ลงแบบ A ครับ ถ้าคุณผ่านด่านครับ คุณจะได้เหรียญทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ และถ้าคุณลงกับเพื่อนครับ ก็จะได้เหรียญเพิ่มขึ้นอีก สามสิบ นะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ ก็จะคุ้มขึ้นนะครับ ลงกับเพื่อนจะได้มากขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นครับ เพื่อนคุณจะได้ช่วยกันตีด้วย ไอ้คำว่าเพื่อนตรงนี้หมายถึงเพื่อนในเกม เพื่อนที่แบบเล่นแบบออนไลน์ เพื่อนที่คุณไม่รู้จักก็ได้ หรือจะเป็นเพื่อนที่คุณรู้จักก็ได้นะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะลงแบบคนเดียวให้ดูนะครับ ว่าด่านนี้มันง่ายขนาดไหน ซึ่งอย่างที่บอกครับด่านนี้เป็นศัตรูอาสีเขียวนะครับ ก็ลงใช้ทีมที่เป็นทีมสีแดงนะครับ ซึ่งการที่คุณจะเล่นกับเพื่อนนะครับ กดปุ่มสีฟ้าคือการสร้างห้อง คือเราสร้างห้องครับ กดปุ่มสีเหลืองครับ คือการหาห้องนะครับ ซึ่งกดปุ่มสีแดงครับ คือการเล่นคนเดียวนะครับ เผื่อคนไม่รู้อะนะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นคนเดียวแล้วกันเพราะขี้เกียจไปหาห้องครับ ซึ่งเพื่อนที่คุณควรจะเอาไปถ้าคุณเล่นคนเดียวนะ ก็ควรจะเป็นเพื่อนที่เป็นสีแดงนะครับ อย่างเช่นไอ้เจ้าพวกทาคาชิ อะไรพวกนี้ก็เน้นทีมสีแดง เน้นเพื่อนเป็นสีแดงนะครับ ก็จะผ่านได้ง่ายยิ่งขึ้น ซึ่งทีมที่ผมใช้เล่นคือทีมทีมนี้นะ เป็นทีมที่ผ่านง่ายๆครับ ก็มีทาคาชิเจ็ดดาว มีนารุโตะ ผมค่อนข้างจะถูกใจไอ้เจ้านี่มากๆครับ เพราะเป็นตัวละครตัวแรกเลยของเกมนี้ที่มีค่าคอสอยู่ที่หนึ่งร้อยครับ <laughs> นี่เลยค่อนข้างจะถูกใจมากๆเลยนะ ก็ประมาณนี้ครับ มีทาคาชิ มีนารุโตะครับ โอเค ไปลุยกันเลย ก็ใช้พลังงานในการลงครับของด่านอยู่อยู่ที่สามสิบนะครับ พลังงานในการลงอยู่ที่สามสิบ ก็เป็นด่านที่ค่อนข้างจะกินพลังงานสักนิดหนึ่ง เพราะใช้พลังงานตั้งสามสิบเนี่ย แต่ก็เป็นด่านที่เก็บลงเก็บเหรียญคุ้มอยู่ครับ เอาไปแลกของรางวัลเนี่ยคุ้มอยู่ ซึ่งด่านมันก็ง่ายจริงๆกด auto ไปเลยก็ได้ครับ แต่ผมอยากจะเล่นให้ดูแล้วกันนะ ขี้เกียจกด auto ครับ ก็ทาคาชิ ศัตรูเป็นสีเขียวถ้าเราถ้าเราเอาตัวละครที่เป็นสีฟ้าลงเราก็จะตีน้อยลงแต่แต่แต่ศัตรูจะตีเราเข้าแรงขึ้นนะครับ ก็เป็นแบบแพ้ทางสีชนะทางสีนะครับ ทีมสีแดง สีแดง ชนะทางสีเขียว สีเขียว ชนะทางสีฟ้า ก็ประมาณนะครับ ก็เกมเกมนี้จะเน้นพวกเกี่ยวกับพวกแพ้ทางชนะทางสีนะครับ แพ้ทางชนะทาง ศัตรูกลุ่มที่สองครับเจอกับโอโรจิมารุนะครับ ก็ถ้าเราตีแบบธรรมดานะครับ ถ้าเราตีแบบธรรมดามันจะเคาน์เตอร์เรากลับนะครับ ใช้ skill ไม่ตายกันไปเลย เรียบร้อยครับ มันโคตรจะเลือดน้อยครับ แล้วก็บอสใหญ่ครับ บอสใหญ่ก็คือคาบุโตะครับ กับโอโรจิมารุนะครับ ซึ่งโอโรจิมารุนั้นเป็นแค่ลูกน้องนะครับ บอสใหญ่จริงๆก็คือคาบุโตะนะครับ ก็ใช้ skill ได้เลย ใส่คาบุโตะ เน้นที่คาบุโตะก็พอครับ ไอ้เจ้าโอโรจิมารุนั้นคุณไม่ต้องตีก็ได้ ตีแค่คาบุโตะก็พอครับ ใช้ skill อัดอัดกันไป ตู้โอเคครับ ก็ประมาณนะครับ ก็เป็นด่านอีเวนท์ที่ค่อนข้างจะง่ายมากๆเลย และเหรียญที่ได้รับมาเอาไปแลกตรงไหนล่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับ ซึ่งของรางวัลครับที่สามารถแลกได้ก็มีหลายอย่างนะครับ มีหลายอย่างมากๆ แล้วก็แต่ละอย่างก็ค่อนข้างจะดีมากๆครับ นี่ครับผ่านด่านครับได้เหรียญมาทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับ แต่ถ้าเราไปลงแบบ co-op หรือลงแบบออนไลน์ครับก็จะได้เหรียญเพิ่มเติมขึ้นมาอีกสามสิบนะครับ ส่วนการแลกเหรียญนะครับเข้าไปตรงที่คำว่า shop ครับ shop เลยตรงนี้เลยเข้าไปที่ shop ครับ แล้วก็บรรทัดที่สองครับบรรทัดที่สองกดเข้าไปเลย ก็จะเป็นหน้าครับเอาไว้แลกของรางวัลนะครับนี่เลยครับก็ของรางวัลที่เป็นของรางวัลที่เด่นเด่นเด่นที่สุดก็คือไอ้เจ้าคาบุโตะครับเป็นตัวละครใหม่ครับที่เข้ามาก็เป็นตัวละครใหม่ที่เป็นตัวฟรีด้วยให้เราแลกซื้อกันมาครับ ก็ควรจะแลกไอ้เจ้านี่มาก่อนเลยนะ แล้วก็มีอีกหลายตัวครับที่สามารถแลกได้ก็มีพวกกาอาระไลคาเงะประมาณนี้ครับ ซึ่งไอ้เจ้าพวกเนี้ยผมไม่รู้แฮะว่าเอาไว้ทำอะไรเนี่ยเห็นเขาว่าเอาไว้อัปเกรดดาวหรือเปลี่ยนร่างดาวเนี่ยแต่ผมไม่รู้นะครับว่าเอาไว้อัปเกรดตัวละครอะไรถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับเพราะผมไม่เคยเห็นมาก่อนว่าไอ้เจ้าพวกอ่า น้ำเต้าพวกดาบพวกแหวนพวกเนี้ยเอาไปอัปเกรดให้กับตัวละครอะไรนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะอยากรู้เหมือนกัน โอเคเรามาแลกซื้อกันเลยซึ่งไอ้คาคาบุโตะครับตัวแรกมันจะขายอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญแล้วก็ตัวสอง สาม สี่ ห้ามันจะขายอยู่ที่เจ็ดร้อยเหรียญนะครับก็แลกซื้อกันมา แนะนำว่าให้แลกซื้อทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยทั้งหมดก็คือหกตัวนะครับเพราะถ้าแลกซื้อมาครบหกตัวปุ๊บเอามาอัปเกรดครับคาบุโตะก็จะมีค่า luck ครับหรือค่าโชคอยู่ที่เก้าสิบเก้าครับและก็จะมีอาบิติดตัวนั้นเต็ม max นะครับแนะนำว่าให้แลกให้ครบนะครับแลกให้ครบทั้งหมดหกตัวนะครับตัวหลักหนึ่งตัวตัวที่เอาไว้กินอีกห้าตัวนะครับ โอเคไปอัพกันเลย ซึ่งคาบุโตะตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่สกง skill ถือว่าใช้งานได้นะครับถือว่าใช้งานได้เลยเอาไปลงเล่นเอาไว้พวก ติดพวกสถานะเอาเอาไปติดพงติดพิษติดนู่นติดนี่ก็ได้อยู่นะครับ โอเคมาจับกินกันเลย ผิดตัวผิดตัว <laughs> จับกินผิดตัว ผมต้องเอาตัวละครที่ผมจับล็อกไว้สิตัวนี้อ่ะตัวนี้ แล้วก็จับกินกันไปเลยห้าตัวครับ ห้าตัวครบก็จะได้ค่าลักครับหรือค่าโชคอยู่ที่เก้าสิบเก้าและก็อาบิติดตัวก็จะเต็มแม็กนะครับก็กินกันไปเลย yes yes เป็นอ่าเป็นตัวละครฟรีที่ทำอีวงอีเวนต์ได้โคตรง่ายเลยครับ แค่คุณเก็บตรงเก็บแต้มแล้วก็มาแลกซื้อค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ทำง่ายมากๆ เรียบร้อยครับ ลักเก้าเก้าอาบิลองเต็มครับ โอเค เรามาดู skill กันหน่อยครับว่า skill ของมันนั้นดียังไงครับ skill ของคาบุโตะครับ skill โจมตีธรรมดาครับก็คือ จะทำ damage ครับสี่เท่าของพลังโจมตีใส่ศัตรูทุกตัวครับที่อยู่ในวงนะครับ แล้วก็มีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับในการปิดกั้นการฮิวเลือดครับสอง turn นะครับ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับในการติดพิษครับห้า turn นะครับ ซึ่งโอกาสในการติดพิษนั้นก็จะมีเยอะกว่าในโอกาสในการปิดกั้นการฮิวนะครับ ปิดกั้นการฮิวอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น้อยหน่อยครับ แล้วก็ติดพิษอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือ skill ในการโจมตีธรรมดา ดู skill กันหน่อยสิ ซึ่งก็ถือว่าดีนะครับ ก็มีโอกาสครึ่งครึ่งแหละ ประมาณครึ่งครึ่งครับ ในการติดพวกปิดการฮิวในการติดพงติดพิษนะครับ ก็มีโอกาสในการติดอยู่ที่ครึ่งครึ่งนะครับ ส่วน skill ไม่ตายครับ ก็คือทำ damage สิบสอง เท่าของพลังโจมตีใส่ศัตรูหนึ่งตัวครับ แล้วก็มีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับในการปิดกั้นการฮิว และก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับในการลดพลังโจมตีของศัตรูครับลงไปหก turn ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการลดพลังโจมตีลงไปหก turn ก็ถือว่าถ้ามันติดขึ้นมาเนี่ยโคตรคุ้มครับ ถ้าติดนะ ถ้าติดนี่โคตรคุ้มเลยครับ เพราะลดลงไปตั้งหก turn เนี่ยคุ้มมากๆครับ ก็เอาไปเล่นแบบว่าเอาไปลุ้นดวงกันหน่อย ถ้าดวงดีก็ติดไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดลงไปหก turn คุ้มมากๆครับ ส่วนปิดกั้นการฮิลนั้นก็จะมากหน่อยครับ อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามากหน่อยก็มีโอกาสติดเยอะขึ้นมาหน่อยนึง
禁じて至根の術。壊しとどめだ。
ก็เป็นตัวละครฟรีครับที่อย่ามองข้ามครับอย่ามองข้ามเลยนะ เพราะเป็นตัวละครฟรีที่มีการติดพวกสถานนสถานะก็ถือว่าเอามาเล่นได้อยู่ครับ พอจะเล่นได้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อีเวนต์ของไอ้เจ้าอ่า looking อะไรสักอย่างลืมแล้ว <laughs> อีเวนต์ของคาบุโตะแล้วกันนะ เป็นอีเวนต์ตัวละครใหม่ของคาบุโตะนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ที่เราเก็บไว้ใต้คลิปนะ สวัสดีครับ